ประตูน้ำอุทกวิภาคประสิทธิ์เนี่ยเป็นประตูที่ชื่ออุทกวิภาคประสิทธิ์เนี่ยในหลวงพระราชทาน ชื่อเพราะว่าคำว่าวิภาคประสิทธิ์ก็คือมีการ จัดการเรื่องของน้ำอย่างเป็นระบบนะครับฝั่งที่เรานั่งอยู่ฝั่งนี้เป็นน้ำเค็มแล้วฝั่งเหนือประตูนี่จะเป็นน้ำจืดเพราะฉะนั้นเนี่ยวิถีของชีวิตแต่ละกลุ่มแต่ละคนเนี่ยจะต้องการประกอบอาชีพที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจะมีประตูเนี่ยเป็นกึ่งกลางในการบริหารจัดการเรื่องของน้ำและเรื่องของการเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญของประตูนี้ก็คือว่าเป็นประตูที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรแต่ละพื้นที่เนี่ย
ค่ะ อา อืม อืม ค่ะ
ทำการเกษตรอย่างเหมาะสมตามความสามารถของตนเอง
อืม
ถ้าฝั่งน้ำเค็มก็ทำประมงชายฝั่งและฝั่งโน้นจะเป็นภาคเกษตรทั้งหมดเลย
ค่ะ เพื่อให้ชาวบ้านได้มีอาชีพทำมาหากินได้กับน้ำที่เป็นสองแบบเนาะ แบบนี้นะคะนี่ค่ะก็จะเป็นโอ้โฮเขาเรียกว่าอะไรคะหอคอยไหมคะท่านรอง <chuckles>
ใช่ใช่ใช่ <laughs> อันนี้เป็นประตูระบายน้ำนะครับมีทั้งหมด10
อืม
บาน
แล้วเวลาเปิดคือจะในกรณีไหน
เวลาการเปิดเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอยู่ว่าหนึ่งช่วงที่ว่าถ้าเกิดว่ามรสุมหรือว่ามีน้ำข้างบนนี้สูงมากเกินไปเนี่ยเราจะมีการพร่องน้ำนะครับพร่องน้ำ
เปิดปิด อืมค่อยๆปล่อยมา
ใช่เพื่อไม่ให้น้ำท่วมในฝั่งการเกษตรนะครับและถ้าเกิดว่าช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูงเนี่ยเราก็จะปิดประตู
อ๋อ ค่ะ
นะครับเพื่อไม่ให้น้ำทะเลบุกในพื้นที่น้ำจืด
นี่จุดนี้ท่านลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ตรงนี้เนี่ยที่อยากจะมาให้เห็นตรงนี้เนี่ยตรงนี้เป็นที่สำคัญที่สุดเลยนะครับของปากพนังเพราะตรงนี้เป็นโรงสีไฟแห่งแรกของภาคใต้
อ
นะคืรับ
ม
โรงสีแห่งนี้เนี่ยที่บอกสำคัญที่สุดเนี่ยแล้วก็สำคัญมากกว่านั้นก็คือในหลวงรัชกาลที่5เนี่ยมาเปิดด้วยพระองค์เอง
ค่ะ
นะครับในปีพ.ศ. 2441
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงสีตรงนี้เนี่ยเขาเรียกโรงสี โคฮักฮีนะครับซึ่งนายโคเนี่ยจะเป็นเจ้าของโรงสีแล้วที่เราเห็นเนี่ยลักษณะอย่างนี้เป็นโรงสีไฟโรงสีไฟนี่ก็คือโรงสีที่ใช้ขับเคลื่อนโดยพลังงานไอน้ำ
โคฮัก อืม ค่ะ อืมแล้วเส้นนี้ก็คือท่านรองบอกว่าเป็นเส้นสายน้ำโบราณเลย
นะครับ เป็นเส้นสายน้ำโบราณสายเดิมเลยครับของแม่น้ำปากพนังนะครับ
ค่ะ ดู รั้ว เนี่ยอันนี้คือ
อายุ100 กว่าปี
เนี่ยโบราณเลยใช่ไหมคะยังใช้อิฐเล็กๆอยู่เลย
ครับตรงนี้100 กว่าปีครับใช่ฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้นะเมื่อก่อนในสมัยอดีตเนี่ยผลิตไม่ได้ในประเทศไทยนะครับนี่มาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กสังกะสีต่างๆถ้าเราเข้าไปข้างในเนี่ยจะมีความดั้งเดิมของฐานเดิมๆอยู่
อืม อ๋อค่ะ
ตรงนี้เป็นป่าชายเลนที่ได้ชื่อว่าเป็นป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทย
อืม
นะครับเป็นป่าชายเลนพื้นที่ประมาณทั้งหมดเลยนะครับประมาณนัก
ค่ะ
70,000 ไร่ดัชนีชี้วัดในเรื่องความสมบูรณ์นี่จะเป็นต้นโกงกางต้นจาก ต้นสะแหมนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งมีความสมบูรณ์หมดเลยเขาจะเปรียบเทียบเป็นเรื่องของความหนาแน่นเพราะอุดมสมบูรณ์เนี่ยทุกที่เนี่ยมันจะเป็นแหล่งของ
อืม
เพาะสัตว์น้ำไว้อ่อนนะครับ
ค่ะ
สัตว์น้ำไว้อ่อนเนี่ยที่เพาะตามป่าชายเลนเนี่ยมันก็ไปเจริญเติบโตแล้วก็ไปเป็นอาหารต่อไปในอ่าวปากพนังซึ่งเป็นอ่าวปากพนังที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีอาหารที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่มีอาหารอร่อยแล้วก็สมบูรณ์ที่สุด
อืม จุดนี้คืออะไรคะท่านรอง
จุดนี้เนี่ยเป็นถ้าเรามาล่องเรือเที่ยวปากพนังลุ่มน้ำแม่น้ำปากพนังเนี่ยตรงนี้จะเป็นเส้นทางสุดท้ายในการล่องเรือนะครับเขาเรียกว่าสะดือทะเลทำไมถึงเรียกว่าสะดือทะเลเนี่ยในตรงนี้ลึกที่สุด
ค่ะ อ
ครับลึกที่สุดืแล้วก็ตรงนี้จะเป็นน้ำวน
ม อืม
แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราได้ทราบข่าวในเรื่องของจตุคามรามเทพ fever ในช่วงปี 2550 เนี่ย ตรงนี้แหละจะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ต้องมาปลุกเสกองค์พ่อจตุคามรามเทพ
จุดนี้เลยเหรอคะ
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย ระหว่างประภาคาร1กับประภาคาร2ตรงกลางนะครับตรงกลางนั้นทั้งหมดเลยเรียกว่าสะดือทะเลจุดตรงนี้เขาบอกว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่อยู่ขององค์พ่อจตุคามรามเทพหรือเทพ
อ๋อ เพราะอะไรคะ อืม
สมุทรทะเลอาณาจักรใต้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานักท่องเที่ยวมาตรงนี้เขาจะมาบอกบนบานศาลกล่าวที่เราขออะไรต่างๆเนี่ยครับตรงนี้จะประสบความสำเร็จเมื่อกี้น้องขวัญขอพรแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ขอพรเสร็จแล้วก็ให้สมประสงค์ตามที่ขอเนาะแล้วก็หลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะล่องเรือกลับไปในพื้นที่แล้วก็จะขึ้นไปอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญที่สุดก็คือตำหนักประทับแรม
ค่ะ
นะครับของในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่คนปากพนังร่วมจิตร่วมใจแล้วก็พี่น้อง ประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยช่วยกันสร้างบ้านให้พ่อครับ
อืม
พระตำหนักประทับแรมปากพนัง หรือพระตำหนักประทับแรม เฉลิมพระเกียรติอำเภอปากพนัง ตั้งอยู่ที่ตำบลหูล่อง อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพระตำหนักแห่งแรกและเป็นแห่งเดียวของประเทศไทย ที่ก่อสร้างขึ้นจากการร่วมแรงร่วมใจของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช และก็ชาวไทยทั่วประเทศค่ะ เพื่อทูลเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในคราวที่พระองค์ท่านเสด็จมาทรงงานในจังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่ในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง อันเนื่องมาจากพระราชดำรินั่นเองค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่พระตำหนักประทับแรมอำเภอปากพนังนะคะหรือว่าบ้านพ่อ
ให้พี่ภาพเล่าถึงประวัติของที่นี่นิดนึงค่ะว่า สร้างเมื่อปีไหนแล้วก็จุดประสงค์ในการสร้างค่ะ
ค่ะพระตำหนักที่นี่นะคะเกิดขึ้นได้ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะที่พ่อหลวงพระองค์ท่านทรงช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังนั่นเองนะคะ
อืม
พระตำหนักที่นี่จึงเกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมแรงร่วมมือและก็ร่วมใจนะคะจากประชาชนชาวพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังนะคะร่วมสมทบทุนกันสร้างขึ้นเป็นโครงการสร้างบ้านให้พ่อ
ถ้าอย่างนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่อะค่ะสามารถ walk in หรือว่าจะต้อง จองหรือ book อะไรไหมคะ
ก็คือถ้าทั่วไปแล้วก็สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะคะเสาร์อาทิตย์ก็รับแต่ถ้าต้องการวิทยากรก็สมควรแจ้งล่วงหน้านิดนึงนะคะ
ค่ะแต่ว่ามาที่นี่ที่แรกต้องไปกราบไหว้
ขอพรพระนารายณ์
ขอพรพระนารายณ์ก่อน
ค่ะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะตอนที่เปิดพระตำหนักครั้งแรกนะคะพระอาทิตย์ทรงกลดนานถึง
ค่ะ อืม
25 นาที
โอ
นะคะ
้
แล้วทุกวันนี้ที่วันที่บวงสรวงนะคะก็คือพระอาทิตย์ทรงกลดแทบทุกครั้งนะคะ
อืมค่ะ
สื่อให้เห็นว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
ค่ะให้พี่ภาพพาไปได้เลยค่ะ
ค่ะ วันที่เราเปิดให้ประชาชน walk in ก็คือวันที่ 14 กุมภาแล้วอีกอย่างหนึ่งธูปสีชมพูธูปเทียนสีชมพูก็คือเป็นสัญลักษณ์เพราะว่าพ่อหลวงหมายถึงพ่อหลวงร.9
อืม
นะคะพระองค์ท่านประสูติวันจันทร์ทีนี้วันอังคารเป็นวันที่เสริมดวงชะตาให้กับคนเกิดวันจันทร์ก็เลยใช้เป็นสื่อสัญลักษณ์ก็คือเป็นความจงรักภักดีนะคะที่มีต่อพ่อหลวงรัชกาลที่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
9 ของเรานั่นเองใช่ค่ะ
ความสำคัญจุดนี้ยังไงคะพี่เภา
ก็คือพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะเพราะว่าตามความเชื่อโบราณนะคะก็ถือกันว่าพระมหากษัตริย์เป็นปางหนึ่งของพระนารายณ์อวตารนั่นเองนะคะก็เลยทุกพระตำหนักต้องมีก็คือพระนารายณ์ทรงสุบรรณ
ค่ะ สวยมากแล้วเป็นเอกลักษณ์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ที่นี่จะสวมเซิร์ชนะคะซึ่งไม่เหมือนกับที่อื่น
ค่ะ เซิร์ช หมายถึง
ที่สวมหัวมโนรานะคะ
เครื่องหัว อ๋อเรียกว่าเซิ
เขาเรียกว่าเซิร์ช
ร์ช อ๋อสวยเลย
ที่ยืนอยู่นี้นะคะเรียกว่าใต้ท้องพระโรงนะคะด้านบนเป็นท้องพระโรงแล้วก็ด้านหน้านะคะด้านหน้าคณะนะคะ
ค่ะ
เป็นศาลากลางน้ำ
อืม
สร้างขึ้นเพื่อไว้ต้อนรับพระราชาคันตุกะหรือว่าแขกบ้านแขกเมืองนะคะด้านบนนะคะจะมีลายผ้า
อืม
ทอผ้ายกเมืองนครเป็นผ้าที่ทอมือทอที่เนินธรรมังนะคะแต่ก่อนจะถวายให้สมเด็จพระพันปีนะคะทุกปีทุกวันที่ประสูตินะคะทีนี้ตำหนักของพ่อหลวงนะคะก็คือตำหนักนี้นี่เอง
อาข้างบนค่ะ
ค่ะ ที่คณะเห็นนะคะพระตำหนักที่นี่อาจารย์พิญโยสุวรรณคีรีเป็นผู้ออกแบบอาจารย์พิญโยกล่าวว่านะคะจะสร้างที่อยู่ของสมมติเทพหรือว่าพระมหากษัตริย์ก็คือสร้างให้เสร็จ ให้สูงกว่าเศรษฐีมีเงินทั่วไป ก็คือให้เป็นหลังคาบานอหลังคาบานอทรงเครื่องลำยองนะคะคำว่าบานอก็คือปั้นหยาผสมกับหน้าจั่ว
อืม อืมก็จะแบบทรงแหลมๆหน่อย
นั่นเอง ใช่ค่ะแล้วก็ภายในนะคะจัดแบบ
ค่ะ
Modern Living นะคะก็คือสมัยใหม่ทั้งหมดเลย
อืม ที่นี่ค่ะสวยงามแล้วก็เห็นถึงความรักนะคะของพระสงฆ์นิกรที่มีให้กับพระมหากษัตริย์จริงๆค่ะใครที่มานครศรีธรรมราชนะคะแนะนำเลยค่ะส่วนอีกที่หนึ่งที่ฝันจะพาไปค่ะอาหารอร่อยมากแน่นอนนะคะเดี๋ยวไปดูว่ามีเมนูอะไรกันบ้างค่ะ ที่นี่ชื่อร้านอะไรคะท่านรองคะ
ชายทุ่งพุงปลิ้น
ชายทุ่งพุงปลิ้นคือมาเนี่ยพุงปลิ้นแน่
ครับ พุงปลิ้นแน่นอน
อิ่มแป้เลย
แน่นอนครับ
เมนูที่ต้องสั่งที่นี่มีอะไรบ้างคะ
โอ้นี่ เลยครับ
ค่ะ
หลักๆเลยก็แกงส้มปลากดขี้ลิงนะครับ
ปลากด
ปลากดขี้ลิง
ขี้ลิงทำไมถึงเป็นปลากดขี้ลิงคะโอ้ยดูไข่
ครับ มันเป็นชื่ออย่างนี้ก็
ชื่อเขา
ชื่อเขาท้องถิ่นนะครับ
เฮ้ยดูไข่ดิ
พอกินเผ็ดแล้วเนี่ยก็ต้องตามด้วยต้มส้ม
ค่ะ ฮะกินเผ็ดแล้วตามด้วยน้ำส้มเหรอ
ต้มส้ม ต้มส้มปลากระบอก
อันนี้ไม่เผ็ดเหรอคะ
ไม่เผ็ด
น
เป็นต้มส้มปลากระบอก
ี่ ค่ะ
ซึ่งก็บอกว่าปลากระบอกเนี่ยในลุ่มน้ำปากพนังในอ่าวปากพนังนี่จะเป็นมีรสชาติที่อร่อยมากนะครับเนื้อจะออกหวานถ้ามาปากพนังต้องกินนะ
ต้มส้มปลากระบอก
ต้มส้มปลากระบอกกับน้ำส้มจากนะครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งซึ่งเป็นเมนูที่ทอดเนี่ยสุดยอดของเมนูทอดและอาหารเนี่ยที่สุดยอดเลยก็คือปลานี้เลย
ค่ะ ค่ะ
โอ้หน้าตาเนี่ยอาจจะไม่น่ากินตัวปลาคล้ายๆปลาตีแต่ชื่อจริงๆเนี่ยก็คือปลาเขือ
ค่ะ ปลาเขือ
ครับปลาเขือเนี่ย
ตอนแรกหนูนึกว่าปลาเนื้ออ่อน
เป็นปลาเขือเป็นปลาทะเล
ค่ะ
รสชาติเนี่ยจะออกแบบเนื้อนิ่มแล้วก็จะมันในเนื้อมากเลยอร่อยมาก
และนี่
แล้วก็ตัวนี้นี่คือ signature ของที่ร้านนะครับเขาเรียกว่าแกงเคยเครื่องถ้าไม่จนจริงไม่ได้กิน
ค่ะ ทำไมอะคะ
เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยครับตอนนี้เราไปเรียนหนังสือเนี่ย เวลาพ่อแม่ไม่ ส่งให้ลูกไปเรียนเนี่ยไม่มีเงินไม่มีทองเนี่ย
อืม อืม
ก็จะทำแกงเคยเครื่องนี้ไปเป็นอาหารให้และสามารถกินไว้ได้นานและก็แปรรูปได้หลายๆอย่างด้วย
อ่า ก็ โอ้แต่ละอย่างหากินยากแล้วก็เป็นเมนูที่ต้องมีที่นี่นะคะเพราะว่าวัตถุดิบของเขาก็สดมากๆเลยนะคะใครที่มาเที่ยวแบบฝันอย่างเงี้ยอยากจะมาตามรอยฝันบ้างเนี่ยติดต่อท่านรองหรือว่าติดต่อทางไหนท่านรอง
ครับ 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 ได้ครับที่ติดต่อที่ผมเลยก็ได้นะครับหรือว่าไม่ก็เบอร์โทรนะครับ 0936515593 นะครับเป็นเบอร์ที่ร้านนะครับก็สามารถที่จะติดต่อแล้วก็สั่งมาได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณท่านรองมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะโอ้โห
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับก็
พาเที่ยวด้วยอะไรด้วย
ยินดีครับยินดีคนปากพนังเนี่ยยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับโดยเฉพาะทางด้านรายการต่างๆนะครับหรือว่าน้องขวัญเองก็ยินดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเรามาลุยทานอาหารกันค่ะ
การมาเที่ยวปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชในวันนี้เนี่ยนะคะ ฝันเต็มอิ่มมากๆเลยค่ะ ครบทุกด้านทั้งได้ความรู้ได้ชมธรรมชาติแล้วก็ได้เดินช้อปปิ้งซื้อของพื้นบ้านแบบนี้นะ ตามกันมาให้ได้เลยนะคะ ฝันขอปักหมุดให้อำเภอปากพนังเป็นสถานที่ต้องห้ามพลาด จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ